สวัสดีครับ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผมวันนี้ก็เพื่อนๆของน้องใหม่ชาวรัสเซียนะครับ มาเยี่ยมนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานพอสมควรครับผมวันนี้เพื่อนๆมาหาน้องใหม่ก็จะมีอาการแบบนี้แหละครับผมนี่คืออาการของเขาเวลาเพื่อนมาหาครับ ก็จะร่าเริงตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เพราะว่านี่นะครับช้างป่วยนะครับ ยังไม่หายสนิทเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีกำลังเล่นอยู่นะครับ ผมนี่ครับเพื่อเพื่อนครับผมทำได้หมดนะครับ นี่ครับนั่ง action สารพัดรูปแบบนะครับ เพื่อเพื่อนของเขานะครับ น้องใหม่ทำเองคิดเองทำเองนะครับ ผมนี่นะครับ ตัวตนของน้องใหม่ เวลาเจอเพื่อนมาขนาดไม่สบายนะครับ นี่ทุกคนนะครับแม่ เอฟ ซี ครับขนาดไม่สบายเมื่อวานยังฉีดยาสองเข็มอยู่เลยครับ วันนี้นั่งยกล้อให้เพื่อนถ่ายรูปได้สบายนะครับ นี่คือนิสัยของเขานะครับนะครับเขาก็ชอบ เอฟ ซี ของเขาทุกคนนะครับ น้องใหม่ไม่ว่าจะแม่แม่ เอฟ ซี มาหานะครับเขาก็จะ อยากเล่นอยากมีเอ่ออยากแบบมีส่วนร่วมอะไรเงี้ยนะครับก็ชอบนะครับ ชอบเล่นชอบมีส่วนร่วมนะครับดูครับทำเองเออเองหมดนะครับ เราไม่ต้องไปบอกนะครับ เพราะว่าเขาเขาจะรู้ของเขาเองนะครับ ว่าเอ่อมุมไหนสวยมุมไหนแบบถ่ายรูปได้อะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะทำเองทุกอย่างนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผมนี่คือดูดูทำทุกอย่างครับ เราก็แค่ยืนมองเฉยๆครับผมเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีความสำคัญแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อนเข้ามานะครับ เราก็เป็นเอ่อคนอื่นแล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อนมาเราเป็นคนอื่นนะครับ พอเพื่อนไปก็ความสัมพันธ์ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นี่คือเอาดูดูเพื่อนก็เต้นไป เราก็วิ่งไปเอาเอาที่สบายใจครับผมช้างป่วย พอเห็นเพื่อนก็หายป่วยก่อนนะครับ นี่ครับดูเพื่อนก็ดีใจนะครับเพื่อนๆชาวรัสเซียนะครับ ซื้อผลมงผลไม้มาให้นะครับ ดูครับ ดูครับทำเองนู่นนี่ครับช้างไม่สบาย ฉีดยาเมื่อวานเองนะครับ แต่วันนี้เป็นแบบนี้แล้วครับผมนี่นะครับ เห็นเพื่อนดีใจมากนะครับ ดีใจนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมที่เมตตาช่วยดูคลิปดูโฆษณานะครับ ให้น้องใหม่มีรายได้นะครับ ผม ขอบพระคุณที่เมตตาน้องใหม่เสมอมานะครับ ผมขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมากๆนะครับ ผมขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน บุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับนี่ครับช้างป่วยนะครับอ่าเพื่อนก็เต้นเข้าไป music ก็ไม่มีนะครับ ไม่ได้มี music ให้เต้นนะครับ คิดว่าเพื่อนเขาก็คิดว่าเปิด music อยู่นะครับ น้องใหม่ก็อ่ะเพื่อนเป็นอะไรเนาะทำไมเป็นอย่างนั้นดูครับ ดูดู เพื่อนก็เต้นไป น้องใหม่ก็วิ่งไปเอ้านี่นะครับ อาการของช้างป่วยที่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เอ้ามีนั่งอีกแล้วเอ้าเอาเอาที่สบายใจครับผมวันนี้ปล่อยหนึ่งวันนะครับ ให้น้องใหม่ได้เล่นกับเพื่อนนะครับ นานๆเพื่อนมาครั้งหนึ่งดูครับ นั่งนั่งนอนนอนอยู่นี่แหละครับ ผมนี่ครับ มาเพื่อนๆมาประมาณสี่คนนะครับ มีลูบามาด้วยนะครับ น้องใหม่จำลูบาได้อย่างดีนะครับ เพราะว่าเขาเคยมาหาน้องใหม่บ่อย แต่ก็หายไปช่วงหนึ่งนะพักหนึ่งนะครับ ที่ลูบาไม่สบายแล้วก็หายไปนะครับ ก็ นี่นะครับ ปฏิกิริยาของเขาเวลาเขาเห็นนะครับ ผม เราก็เห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบเออ ก็ดีใจครับ ที่น้องใหม่เขา เห็นเพื่อนแล้วมีอาการดีใจนะครับ
Yeah, busy.
ตอนนี้ก็ เพื่อนๆมาหาก็จะมีผลไม้มาป้อนเยอะแยะนะครับ มีผลไม้มาให้นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆนานๆเจอกันทีครับ
You want your hair
เพื่อนของน้องใหม่นะครับผม
smashed and with, like, you know, you
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้น้องใหม่ด้วยนะครับ เพื่อมีรายได้ จากเอ่อ YouTube กับเขาบ้างนะครับ นี่ครับ ทำความคุ้นเคยนะครับ อันนี้เป็นชาวรัสเซียคนใหม่นะครับ ไม่เคยมามานะครับ ก็มาทำความคุ้นเคยกันก่อน มา ทักทายกันก่อนนะครับผม นี่ครับ กินไปเล่นไปโยกไปครับผม
Ты не хочешь со мной разговаривать?
นี่นะครับ น้องใหม่ของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแม่ เอฟ ซี เวลาเจอนัก
He doesn't
ท่องเที่ยวหรือว่า
to talk to me because I don't give you anything.
เจอเพื่อนๆก็ จะออกอาการ ลืมลืมเราไปนะครับ เราเป็นคนยืนดูก่อนนะครับ ให้ให้เขาเล่นก่อน
Это ананас?
ให้เขาเล่นให้พอใจนะครับ แล้วเราก็
Спасибо.
จะมีความสำคัญก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเขากลับนะครับ เราก็จะ มีความสำคัญกับน้องใหม่ก่อนนะครับ นี่ เพื่อนๆของเขานะครับ วันนี้ก็ อีกวันหนึ่งที่ทำให้น้องใหม่ดีใจนะครับ เพราะว่าเขาเห็นเพื่อนเห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึก เหมือนสดชื่นขึ้นนะครับ หลังจากเขาไม่สบายนะครับ ผมคิดว่าเขาก็ น่าจะสดชื่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เมื่อวานฉีดยาแล้วอาการป่วยอาการอะไรก็น่าจะ ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ ผมกินยากินอะไรนะครับ กลับมากินยา นะครับ ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ด้วยนะครับ ทุกคน นี่ครับ มีผลไม้มาป้อนนะครับผมมาป้อนในปากเลย น้องใหม่ก็ วันนี้ปล่อยอิสระหนึ่งวันนะครับ เพื่อนมาหานะครับ เอาให้ ให้เขาเล่นกับเพื่อนเต็มที่เลยนะครับ นานๆเจอกันทีครับผม เพื่อนๆชาวรัสเซียนะครับ กลุ่มนี้ของน้องใหม่นะครับ มาบ่อยนะเมื่อก่อนนะครับ พอแต่ก็หายไปช่วงหนึ่งช่วงพักหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ก็มีอาหารผลไม้มาให้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับแม่ เอฟ ซี ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
Worry, no.